ตอนนี้หุ้นธนาคารใหญ่ก็อาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของระดับความน่าเชื่อถือลงมาระดับหนึ่งเพื่อสะท้อนกับความเสี่ยงนะครับที่มันเพิ่มมากขึ้นในภาวะที่ต้นทุนนะครับดอกเบี้ยมันสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันหุ้นทางหุ้นสหรัฐส่วนที่เกี่ยวพันกับตลาดทางบ้านเราก็คงเป็นทางฝั่งจีนดูทิศทางแนวโน้มเนี่ยตัวดัชนีต่างๆตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยตลอดเดือนที่ผ่านมาที่เราดูเนี่ยทุกตัวเลขทุกตัวที่มันออกมามันก็แผ่วตัวลงตลอดซึ่งตรงนี้มันก็เป็นปัญหานะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวลงก็ส่งผลต่อภาคการค้าแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของหนี้นะครับในส่วนของหนี้อสังหาริมทรัพย์ของจีนเองเนี่ยไม่ทราบคุณป้ออะไรงานไม่เห็นว่าช่วงนี้มันก็มีบริษัททัดลงทุนในจีนหนึ่งแห่งนะครับซองลองมั้งซองลองอินเตอร์เนชั่นแนลทรัสเขาก็จะออกผู้ผลิตภัณฑ์การลงทุนให้กับลูกค้าที่เป็นพวก wealth ลูกค้าสถาบันลูกค้าระดับธุรกิจที่มีเงินเยอะๆเนี่ยช่วงเศรษฐกิจดีเขาก็ออกผลิตภัณฑ์การลงทุนก็จะลงทุนโดยส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปลงทุนในตัวอสังหาริมทรัพย์ไปปล่อยกู้หาผลตอบแทนในสินทรัพย์หลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นพวกสินค้าโภคภัณฑ์ในช่วงที่เศรษฐกิจดีเนี่ยมันก็ให้ผลตอบแทนดีปัจจัยต่างประเทศดูยังไม่ค่อยดีเศรษฐกิจจีนดูจะฟื้นช้าถ้าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสินออกแนวทางที่3เนี่ยนายกคงจะได้แน่แหละแต่ว่าจะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปลุ้นกันเอาอีกทีการเมืองมันก็จะชัดขึ้นระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นบ้านเราได้บ้างหลังๆมันก็เขาก็ขายเราไปเยอะแต่ว่าจะคาดหวังเข้ามาซื้อเยอะๆเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจโลกภาวะการลงทุนมันผันผวนเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็อาจจะพอหวังได้แต่ก็คือก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาได้บ้างนะครับดูไปในตัวแรกดูไปในกลุ่มที่ เขามักจะดีในภาวะที่เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีก็พวกบริษัทที่บริหารจัดการสินทรัพย์ซื้อหนี้เสียมา
อ่า
ประมูลอะไรพวกนี้มันจะ ภาวะเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยผลประกอบการเขายิ่งดีนะวันนี้ก็ดูที่ตัว auction นะครับก็ในส่วนของรายงานกำไรไตรมาส 2นะเขาก็ทำไว้ได้ที่65ล้านบาท นะครับ Q on Q เนี่ยจะหดตัวลงนะครับ 32% แต่ว่า year on year เนี่ยยังขยายตัวได้ 46% นะครับสาเหตุที่หดตัวลง เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนเนี่ยก็เป็นปัจจัยในเรื่องของ ช่วงฤดูกาลเนี่ยมันมีวันหยุดเยอะนะครับก็ทำให้วันประมูลเนี่ยมันน้อย
อืม
นะครับขณะที่ ถ้าเทียบปีต่อปีเนี่ยเติบโตดีนะครับเนื่องจากว่าปริมาณ รถนะครับก็เข้ามาในลานประมูลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากการหมดมาตรการ ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับสถาบันการเงินนะครับซึ่ง ประกอบกับนะครับก็มีการปรับในเรื่องของค่าดำเนินการรถยนต์ นะครับในการประมูลเนี่ยขึ้นตั้งแต่สิงหาคมปีก่อน รวมถึงพวกจักรยานยนต์พวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็เริ่มมีการปรับ ค่าดำเนินการในช่วงพฤศจิกายนปีก่อนนะครับก็ทำให้อัตรานะครับในส่วนของรายได้นี่ยังเติบโตดีนะครับซึ่งเราก็ประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังในภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันเศรษฐกิจบ้านเราที่มันชะลอตัวลงและยังมีปัญหาของ หนี้เสียอยู่นะครับที่เราก็ทางถ้าเราติดตามข้อมูลก็จะเห็นว่าก็มีการประเมินว่า โอกาสนะครับที่ลูกหนี้รถยนต์เนี่ยมันจะ ประสบปัญหาผ่อนชำระไม่ไหวนะครับแล้วต้องมีการ ยึดและประมูลในครึ่งปีหลังเนี่ยมันน่าจะมีปริมาณที่มันเยอะนะครับซึ่งอันนี้มาส่งผลบวกโดยตรงกับตัวธุรกิจของตัว
อืม
Auction นะครับก็ถ้าดูในส่วนของประมาณการกำไรปีทั้งปีนะครับถ้าอิง consensus ก็ประเมิน กำไรไว้ที่325ล้านบาทก็ฟื้นตัวจากปีก่อน 29% ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะครับในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ราคาเป้าหมายนะครับก็อิง consensus จะอยู่ที่ 12.5 นะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรในส่วนตัว Auction แรก นะครับ
12.5นะครับสำหรับ option นะครับโอเคครับผมพี่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรครับพี่พิชัยครับ
ครับ อีกตัวนึงเนี่ยดูไปที่ตัวที่เมื่อวานนี้ดูรายงานผลกำไรไตรมาส 2 ออกมาค่อนข้างดีนะครับก็คือตัวอุตสาหกรรมสีก็คือ TOA นะครับเมื่อวานนี้ TOA เขาก็รายงานกำไรนะครับงวดไตรมาส 2 เนี่ยก็ทำได้ที่741ล้านบาทนะครับก็ฟื้นตัวจากปีก่อนเนี่ยมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็ฟื้นจากไตรมาส 2 ไตรมาส 1 เนี่ยก็เพิ่มอีก 17% นะครับแล้วก็ครึ่งปีแรกวันนี้ก็ทำกำไรไปแล้วทั้งหมด 1.37 พันล้านบาท นะครับก็
โอ้โห
นะครับขยายกำไรขยายตัวค่อนข้างดีนะครับหลักๆเท่าที่ดูก็คือมาจากทั้งปริมาณการขายสีในประเทศที่มันปรับตัวดีขึ้นนะครับหลังจากที่มีการเปิดประเทศเปิดประเทศก็มีการ
อืม
ใช้สีนะครับในการ รีโนเวทตึกอาคารต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนของร้านค้านะครับแล้วก็โรงแรมนะครับก็ทำให้ปริมาณ ขายนะครับในช่วงครึ่งปีแรกขยายตัวดีนะครับประกอบกับทางบริษัทเขาก็มีการปรับขึ้นราคาขายตามต้นทุนวัตถุดิบ ที่เพิ่มสูงขึ้นได้ก็มีการส่งผ่านต้นทุนไปยังราคาขายนะครับแล้วก็มีการขายสีลักษณะที่เป็น premium grade นะครับซึ่งให้ Gross Profit Margin ดีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ช่วยหนุนให้ กำไรทั้งปีเนี่ยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะกลับเข้าไปสู่ระดับ 2,000 ล้านนะครับซึ่งถ้าไปดูฐานปกติของเขาในช่วงปีก่อนโควิดเนี่ยเขาก็จะทำได้ประมาณสัก 2,000 ล้านครับนะครับปีนี้ก็ถ้าดูจาก consensus ก็คาดว่าจะกลับไปทำกำไรที่ 2.9 2.3 พันล้านบาทก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับ 61% year on year นะครับเท่าที่ดูก็คือราคาหุ้นก็ยังไม่น่าจะตอบรับในเรื่องของกำไรปีนี้ที่ฟื้นตัวดีนะครับก็แนะนำซื้อนะครับเก็งกำไรเหมือนกันโดยราคาเป้าหมายอยู่คอนอิง consensus ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ 37.5 นะครับก็เป็นอีกตัวที่คาดว่าน่าจะได้
โอ้
แรงหนุนจากกำไรไตรมาส 2ที่ออกมาดีครับ
โอเคฮะตัวที่สองคือ TOA ครับ
ครับ
เข้าสู่ที่เดียว3.5ได้ครับพี่ชัยวันนี้มีสองตัวหรือสามตัวครับผม
สองตัวดีกว่าอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำช่วงเช้าก็เป็นในส่วนของตัว KLINIQ นะครับก็เป็นลักษณะการซื้อเหมือนกันราคาเป้าหมายเนี่ย 44.5 นะครับก็หลักๆเราก็ยังประเมินว่าในส่วนของธุรกิจความสวยความงามเนี่ยมันก็ยังกำไรก็ยังขยายตัวได้ดีนะครับอย่างไตรมาส 2นี่ก็กำไรก็ขยายตัว29% year on year แล้วก็ 2% Q on Q เขาก็จะได้แรงหนุนปีนี้ก็คือเป็นการเปิดขยายสาขาขยายแพลตฟอร์มการบริการใหม่ๆอย่างพวก Lab X พวกสปาพวกนี้มันก็จะเข้ามาหนุน ในส่วนของรายได้ ปีนี้นะครับซึ่งปีนี้เราก็ประเมินกำไรไว้ที่280ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 36% ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีในภาวะที่เศรษฐกิจค่อนข้างจะซบเซานะครับก็มองว่าราคาหุ้นก็ยังน่าจะไปได้ราคาเป้าหมายก็ 44.5 ก็เป็นอีกตัวที่เราแนะนำช่วงเช้าครับ
4.5นะครับผมได้ครับพี่
ครับ ครับครับ
โอเคสามตัว ได้ครับผมอ่ะพี่ไม่ใช่แค่สามตัวครับ TOA Auction Clinic พี่ไม่ใช่คิดว่า ซัดเลยหรือว่ารอการเมืองชัดเจนดีครับสำหรับสามตัวนี้
ก็เท่าที่ดู 2-3 ตัวนี้มันจะไม่ค่อยผมว่าก็ไม่ค่อยอิงกันเท่าไหร่
อ่าไปให้แล้วได้ครับ
ก็จะเป็นหุ้นกลุ่ม เป็นหุ้นกลุ่มแล้วก็ดูราคาก็ อยู่ในโซนที่โซนต่ำแหละมันไม่ได้อยู่โซนสูงมันก็คิดว่าพอน่าจะพอซื้อได้นะครับก็ทิศทางการเมืองก็ อยู่ที่วันนี้แหละถ้าวันนี้ชัดเจนผมว่า step มันก็อยู่ระหว่างการเลือกตัวแหละว่านายกจะเป็นใครหน้าตาครม.จะเป็นยังไงอันนี้ผมว่าตลาดส่วนหนึ่งก็น่าจะ รับรู้ไปแล้วล่ะนะครับที่ตัวดัชนีที่ลงมาช่วงนี้มันเป็นผลจาก ภาวะเศรษฐตัวความผันผวนของ ภาวะการลงทุนตลาดโลกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือกำไรไตรมาส 2ที่มันหดตัวลงเยอะเนี่ยจากกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเคมีแล้วก็กลุ่มที่อิงกับภาคอุตสาหกรรมมันทำให้มีการปรับ ตัวกำไร EPS ตลาดนะครับจากบลูมเบิร์กเขามีการปรับ EPS ตลาดลงนะครับจากเดือนก่อนเนี่ย EPS ตลาดอยู่ที่ประมาณสัก92 บาท ตอนนี้ลงมาอยู่ประมาณ91 บาทหายไป1 บาท มันก็ทำให้ตัวแฟร์ของตลาดเนี่ยมัน ดูแล้วมันก็ไม่ถูกอะตอนนี้ถ้าดู forward PE ก็อยู่ประมาณเกือบ17 เท่า ถ้าเราลด forward PE ลงมาอยู่ประมาณสัก10 16.5 นะ ถ้าเทียบตรงๆกันเนี่ยมันแฟร์ตลาดในส่วนของการอิงตัวเลขปัจจัยพื้นฐานมันอยู่ประมาณสัก1,500 จุด ก็ประเมินว่าถ้าดูอย่างเงี้ยก็ประเมินว่า
อืม
downside ตลาดก็ อาจจะมีการปรับลดลงตามกำไรที่ออกมาบ้างนะครับ แล้วก็ความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศคิดว่า downside ก็คงไม่น่าจะเยอะนะครับ ก็คาดว่าหลังจากนี้รัฐบาลน่าจะมีแรงซื้อของ นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาในตลาดบ้านเราบ้างแต่ก็ยังไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเข้ามาเยอะมาก เนื่องจากว่าปัจจัยเสี่ยงต่างประเทศดูยังค่อนข้างเยอะครับ
โอเคครับผมพี่วิชัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คงไม่นะครับ ก็หลักๆก็คงรอดูเนี่ยครับว่าผมว่าถ้าตลาดเรื่องยังปรับตัวลดลงต่อจากปัจจัยเสี่ยงทั้งในและต่างประเทศถ้าถอยมาแถวๆ1,500 จุดผมว่าน่าจะพอซื้อได้เพราะแฟร์ตลาดตรงนี้มัน 16.5 เท่าผมว่าน่าจะพอรับอยู่นะครับ แล้วก็จะมี
อ่า
เทรด ให้เทรดประมาณสัก 40-50 จุดนะมันน่าจะมีแล้วนะครับ